สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะท่านผู้ชมวันนี้ตรงกับวันพุธนะคะ วันนี้แอดมินมีตำมีตำลาวแซบนัวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปเพื่อนบ้านกันนะคะท่านผู้ชมเนาะวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ หลุดก็คือหลุดนะคะท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะในคลิปนี้นะคะ ใครดูจบคลิปมีโชคแน่นอนนะคะท่านผู้ชมใช้เวลาดูแป๊บเดียวนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าตำลาววันนี้นะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะแอดก็มี สาม ตัว สอง ตัว สี่ ตัวเน้นตัวรองมาให้เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมใครงบน้อยนะคะ ก็สามารถจัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบชุดรองด้วยนะคะ ก็จัดไปได้เช่นกันนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะคะ แนวทางที่แอดเอามานำเสนอนะคะ ก็แอดตัวที่แอดเน้นให้นะคะก็คือตัวเน้นสามตัวสองตัวนะคะ ไปกลับด้วยนะคะท่านผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันแม่นะคะท่านผู้ชมเนาะวันแม่ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันแม่เมื่อวานนี้เองนะคะ ใครที่มีโอกาสได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะได้กอดคุณพ่อคุณแม่เนาะเพราะว่าจริงๆวันไหนก็สำคัญนะคะเนาะสำหรับคุณแม่คุณพ่อของเรานะคะ ไม่ว่าวันไหนๆก็เป็นวันสำคัญสำหรับท่านนะคะแปดสองเก้าห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ภายในห้าตัวนี้นะคะแอดวินให้ทั้งสามตัวสองตัวแล้วก็สี่ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเน้นนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะท่านผู้ชมอาจจะพูดเร็วนะคะ หรือว่าพูดผิดนะคะแอดต้องขอโทษด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวยังไงก็แอดอยากให้มีโชคกันนะคะตำลาวแซบนัวนะคะ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันนะคะท่านผู้ชมเนี่ยแล้วนี่ก็คือตัวเน้นนะคะ บ้านใครฝนตกบ้างคะบ้านแอดนะคะ ฝนตกสลับครึ้มนะคะ แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่ตกแล้วนะคะ มีเสียงดังหน่อยนะคะท่านผู้ชมมีเพื่อนบ้านนะคะกำลังซ่อมแซมบ้านนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะรบกวนนะคะแอดก็อยากจะพูดให้จบๆนะคะ เพราะว่าอะไรเสียงดังนะคะ ก็เลยอยากจะพูดอยากจะคุยกับ เอฟ ซี ให้จบๆนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะ ตัวเลขแล้วนี่ก็คือตัวรองนะคะ ทั้งสามตัวสองตัวรองนะคะท่านผู้ชมชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ ใครขัดก็ผ่านนะคะเนาะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของช่องส่องหวยมีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้นะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ วันนี้วันพุธนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ใครที่รอตำลาวนะคะ ใครที่รอตำลาวนะคะ วันนี้แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ